มาดูมุมเรื่องของการหาเสียงในช่วงนี้ของแต่ละพรรคการเมืองนะครับ ขณะที่คุณธรรมนัสพรหมเผ่าก็มีการเตือนคุณรักชนกนะครับว่าอย่าสำคัญตัวผิด แล้วก็คิดที่จะเปลี่ยนพะเยาในวันเดียวขณะที่ภูมิใจไทยก็ย้ำวาทกรรมไม่เลือกเราเขามาแน่นี่เป็น2ไฮไลท์ของวาทกรรมในวันนี้ คุณสุภมาศอิสระภักดีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะดูแลพื้นที่กรุงเทพมหานครพรรคภูมิใจไทยกล่าวถึงความพร้อมในการจัดเวทีปราศรัยใหญ่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครครั้งแรกศุกร์ 30 มกราคม 17:30 น.ถึง 20 น.ที่สวนลุมพินีบอกว่า จะนำโดยหัวหน้ามุมน้ำเงินนายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีหัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพร้อมดรีมทีมเศรษฐกิจซึ่งจะขึ้นเวทีปราศรัยทางการเมืองเป็นครั้งแรกที่กรุงเทพที่อาจจะไม่เหมือนเวทีอื่นและเชื่อว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะมีการแข่งขันเพียง2ฝ่าย
รอบนี้จริงๆก็มีแค่สองฝั่งนะคะ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะคะก็จะมีแค่ฝั่งเราคือมุมน้ำเงินนะคะกับอีกมุมหนึ่งนะคะเท่านั้นก็อย่างที่บอกนะคะคือไม่เลือกเราเขามาแน่ก็ขอร้องพี่น้องทุกคนนะคะว่า ถ้า อยู่ฝั่งเรานะคะซึ่งฝั่งเราก็คงจะประกอบด้วยหลายๆสีด้วยกันนะคะแต่แน่นอนว่าคงจะรู้ว่าเลือกสีอื่นไปคะแนนแตกเสียงหายคะแนนทิ้งน้ำแน่นอนนะคะยังไงก็ขอให้ทุกๆท่านที่อยู่ฝั่งเราเนี่ยอย่าให้เสียงแตกนะคะมาเลือกภูมิใจไทยเพื่อให้ภูมิใจไทยเนี่ย ได้อยู่ฝั่งมุมน้ำเงินนะหัวหน้ามุมน้ำเงินก็คือคุณอนุทินนะคะ
จริงๆไม่แน่ใจนะครับว่านอกเหนือจากถ้อยคำแล้วเนี่ยที่การให้แคมเปญณตอนนี้เวลานี้คือมุมน้ำเงินกับไม่เลือกเราเขามาแน่เนี่ยคำถามที่น่าสนใจที่นักการเมืองตอนนี้ต้องระมัดระวังกันนะครับว่าในช่วงเวลาที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยหรือช่วงเวลาที่ไปปรากฏตัวที่เกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองเนี่ยเป็นช่วงเวลาทำการหรือเวลาในการทำงานของในตำแหน่งฝ่ายบริหารหรือไม่อย่างไรอันนี้ก็ใส่ดอกจันทิ้งเอาไว้นะครับขณะเดียวกันคุณอนุทินชาญวีรกูลในฐานะหัวหน้าภูมิใจไทยมองแคมเปญหาเสียงของคุณสุภมาศอิสระภักดีในฐานะกำกับดูแลพื้นที่รับผิดชอบกรุงเทพมหานครภูมิใจไทยว่า ต้องยึดหลักซึ่งเป็นหลักเดียวกับที่เราต้องต่อสู้กับเพื่อนบ้าน ต้องทำให้คนในบ้านมีความสามัคคีกองทัพเป็นรั้วของชาติ ไปรบจนทำให้ได้รับชัยชนะกลับมาในเวลาอันรวดเร็วตอนนี้เชื่ออยู่อย่างหนึ่ง คือการเมืองอยู่ระหว่างการแข่งขันเพื่อมาเป็น ผู้แทนหากผู้แทนทะเลาะกันเหมือนราษฎรทะเลาะกันจะเกิดผลดีอะไรกับประเทศไทย ก็ไม่ได้พูดตรงๆแต่ว่าก็ไปในทิศทางที่ใกล้ๆกันขณะเดียวกันเพื่อไทยออกแถลงการกรณีคุณปัทนันจันดรสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งถูกออกหมายจับในคดีที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันว่าบุคคลดังกล่าวเคยเป็นสมาชิกพรรคไม่มีลักษณะต้องห้ามณวันที่สมัครเป็นสมาชิกพรรค แต่ก็ได้ลาออกจากสมาชิกพรรคไปก่อนหน้าแล้วโดยที่ไม่ได้แจ้งเหตุผล ภาพที่ปรากฏ สวมเสื้อสัญลักษณ์ของพรรครับสมัครเลือกตั้งท้องถิ่นขณะนั้นยังไม่ได้ลาออกแต่ปัจจุบันไม่มีความเกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทยแล้วยืนยันว่าหากลักษณะนี้เกิดขึ้นกับบุคคลที่ยังมีสถานะเป็นสมาชิกพรรคอีกพรรคจะไม่เพิกเฉยพร้อมทั้งให้ความร่วมมือในการดำเนินการตามกระบวนการของกฎหมายอย่างแน่นอน ตรงนี้ต้องใส่ดอกจันไว้หน่อยนะครับเพราะว่าถ้าก่อนหน้านี้แต่เราพูดถึงรัฐมนตรีดีกับรัฐมนตรียุติธรรมแต่พูดถึงเรื่องของสส10 คนที่มีประเด็นทำนองเนี่ยอยู่ในพรรคเดียวกันกลุ่มการเมืองเดียวกันแต่ว่าตอนหลังก็มีการเปลี่ยนคำพูดว่าต้องให้ความเป็นธรรมกับประชาชนและไม่ได้อยู่เพียงแค่พรรคเดียว แล้วทันใดนั้นไม่กี่วันตามมาก็มีเนี่ยครับอดีตสจ.ที่เคยสังกัดต้องใช้คำว่าเคยสังกัดพรรคเพื่อไทยก็ถูกออกมาระบุแต่สองคนก็ได้มีการหนีออกไปแล้วกลายเป็นว่าณตอนนี้เวลานี้เนี่ยมีสองพรรคใหญ่ที่เจอแผลใหญ่ๆคือแผลแบบนี้ขณะเดียวกันครับประชาธิปัตย์วันนี้ก็ทำแคมเปญเก๋เลยทีเดียวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี3คนครับ เดินไปขอคะแนนเสียงที่แยกอารีก่อนที่จะขึ้นรถเมล์สาย27อันนี้คือ27ครับมาลงที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเพื่อแถลงนโยบายรถไฟฟ้ามหานคุณลดค่าใช้จ่ายเดินทาง นายกรณ์ จาติกาวนิชบอกว่านโยบายของพรรคคือลดค่าเดินทางตั๋วร่วมไฟฟ้ารถเมล์เริ่มจาก5บาทถึง30บาทคำนวณจากรายได้ประชาชน ซึ่งรัฐจะอุดหนุนปีละ 9,000 ล้านบาทรายได้จะมาจากกองทุนชดเชยและจากการที่ มี ได้จากร้านค้าเชิงพาณิชย์ของรถไฟฟ้าสายสีเขียวที่จะ มีสัมปทานคืนรัฐในปี 72 วันนี้คณะของนายอภิสิทธิ์เดินทางด้วยรถไฟฟ้า BTS จากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิมา BTS ศาลาแดงคำนวณจากแอปพลิเคชันของพรรคจากเดิม 35 บาทประชาชนจะจ่ายเพียง 15 บาทหากประชาธิปัตย์ได้เป็นรัฐบาล นี่ก็เป็นแคมเปญของวันนี้นะครับขณะเดียวกันครับ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าวันนี้โอ้โหเสียงเข้มเลยทีเดียว ในฐานะประธานที่ปรึกษาพรรคกล้าธรรมให้สัมภาษณ์กรณีที่รัชนกศรีนอกผู้สมัครบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนเดินทางไปที่พะเยา แล้วมีคนออกมาต้อนรับเยอะเนี่ยบอกว่าไม่หวั่นใจ ไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรฉะนั้นอย่าสำคัญตัวเองผิด พรรคกล้าธรรมเข้าไปช่วยพัฒนาพะเยาเยอะ จากเมืองผ่านเป็นเมืองเศรษฐกิจจนจะเป็นเมืองหลักแล้วขาดแต่เพียงแค่สนามบินซึ่งกำลังศึกษาอยู่แต่สร้างเสร็จก็พร้อมที่จะเป็นเมืองหลักทันที ส่วนที่นางสาวรัชนกบอกว่าคนพะเยาอยากเปลี่ยนร้อยเอกธรรมนัสย้อนถามว่าเปลี่ยนอะไร เพิ่งไปมาวันเดียวจะรู้อะไรอย่าหลอกตัวเอง อันนี้ก็ถือว่าเป็นมุมมองนะครับในแง่ของการเมืองที่วันนี้ก็หยิบวาทะของแต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายมาโต้กันไปมาครับ